สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มะลิวัล มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้ว แต่ว่ามื้อนี้มาค่ำแน่ สิค่ำแน่ มื้อนี้มีซุปเห็ดนะจ้า ยั่วๆ เลย เฮ็ดแล้วใหม่ๆ มีอย่างเดียวมื้อนี้ ขี้คร้านหลายอย่าง <laughs> แต่ซุปเห็ดนี่ก็กินให้หมดเถอะว่า แล้วก็เหมือนเดิม ข้าวเหนียวกล่องเดิมจ้า ฮ้อนๆ อยู่พี่น้องเอ้ย มามาจ้า มามา บ้านมะลิวัลเด้อ ซุปเห็ดอันนั้นน่ะ ดอกขาวๆ ตะเปาะตะแปะนั่น จักเขาเอิ้นเห็ดอีหยังดอกพี่น้อง ซื้อมาแต่หลายมื้อแล้ว แต่ว่าบ่ได้เฮ็ด มาเด้อจ้าเด้อ อย่าว่าบ่เอิ้นเด้อ คุยคำใหญ่ๆ กันนะ ยั่วหมู่กันนะ พี่น้อง แซ่บ แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีหลีจ้า หอมข้าวคั่ว ก้อย มันบ่ เขาเอิ้นก้อย บ่แม่นซุป ผักสะเดาก็มี ผักสะเดาแต่มื้อนั้น กินบ่ทันหมดอยู่ 10 บาทกินอยู่อาทิตย์หนึ่งมั้ง แซ่บแซ่บ ข้าวก็ติดมือ มื้อนี้กินค่ำครับ 6 โมงมืดตื้อๆ แล้ว จับเล็บโบอาบน้ำมาเลย เสียงแฮง ข้าวติดมือครับ แซ่บพี่น้อง เห็ดสองกล่อง ได้จานบางอย่าง คือเห็ดปวกเห็นไหม เห็ดแล้วคือเห็ดปวกนะ เอาฟาดที่เผาค่ะ ข้าวก็ติดมือดีดี แซ่บผักสะเดา มันสิมีอีกแบบหนึ่งแม่ดอกยาวๆ นั่นก็ตำแซ่บคือกันจ้ะ ก็เขาเอิ้นเห็ดอิหยัง ดอกคล้ายๆ กันแต่ว่ามันจะยาวๆ เออ แฮงอยากออกนอกบ้านแล้วเป็นโวยวายนี่ไง บ่ให้ออก อยากหาสาว เป็นบ่าว กลางคืนก็ลุกมาโอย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 ย่างอ้อมเฮือน ปีนมุ้งลวด ปีนหน้าต่าง มุ้งลวดพังหมด ไปเฮ็ดหมัน เฮ็ดหมันก็ 3,000 อยู่นี่แหละ ไม่ต้องไปทำหรอก แพง พอออกไปแล้วจะกลับบ้านถืกบ่บุ บ่เคยออก ปวด กินแบบนี้ก็อยากกินซุปหน่อไม้ส้มได้บ้าง หัวใจบุสิซุปกินจักมื้อ บ่มีผักแป้นนะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มมันต้องใส่ผักแป้นนำ มันแซ่บ ตะกี้ปลูกอยู่หน้าบ้านอยู่ มันตายหมดมัน ตะกี้ไปเด็ดเอาอยู่หน้าบ้าน แต่ไปขายไส้กรอกบ่ได้เบิ่ง มันตายหมด อ้าว ผักสะเดา 10 บาท กินอยู่อาทิตย์หนึ่ง ข้าวติดมือ ปาดบักพริก อันพริกแห้ง เอ้ย พริกขั่วเผ็ดคัก คันเฮ็ดจืดๆ ก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย คือตำส้มคือกัน จืดๆ ก็บ่แซ่บดอก ต้องเอารสจัดจ้าน ไข่เนาะ ว่ามันซุปเห็ดปวก <laughs> เหนียวดี นุ่มๆ เฮาตำเสียนั่น คือเห็ดปวกเลยจ้ะเนี่ย คือยังซุปแห้งเห็ดปวกแต่สมัยน้อยๆ ยายเฮ็ดให้กิน สมัยน้อยๆ ที่กินว่าซุปเห็ดว่าซั่น มักเห็ดปวกแซ่บหลายแต่น้อยๆ นี่ล่ะสิเอาถั่ว แม่บ่ได้เบิ่ง มานั่งถ่าอยู่ข้างล่าง แม่ก็คาแต่ฝอย <laughs> ลูกเพิ่นมากินบักถั่ว ลืมบ่ได้ก้มเบิ่ง คาแต่เหลียวเบิ่งจอโทรศัพท์ ข้าวก็ฮ้อนๆ เพิ่นเหงื่อแตกบัดนี้ แซ่บหลาย เอา โอ๊ย งานน้องลูกอะ อีนางน้อย กระโดดขึ้นหลังกรง เวลาก็หมดอีกแล้วพี่น้องอะ คือจั่งคาวเดียว <laughs> แค่ตัวฝอย กินไปนำฝอยไปนำคาวเดียว แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย จั่งสิขอโตอีกแล้วบัดนี้ กำลังแซ่บ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมช่องมะลิวัลย์ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ